วันหนึ่งลูกสาวที่คุ้นเคยกลับส่งเสียงหัวเราะที่น่ากลัวออกมาอย่างกระทันหัน ใบหน้าทั้งหมดกลับกลายเป็นรูปลักษณ์ของแม่มดในชั่วพริบตา คริสยังไม่ทันได้ตอบสนอง จู่ๆก็มีหนวดปลาหมึกโผล่ขึ้นมาจับเขาแน่นอยู่ใต้เท้า ที่แท้ผู้ปกครองเมืองและโซฟีได้ค้นพบเรื่องนี้มาก่อนแล้ว พวกเขาวางแผนที่จะลอบเข้าไปในคลังสมบัติ ทีมโจรทั้งหมดจึงตกลงไปในกับดักอย่างไม่ทันตั้งตัว เพื่อที่จะคลายความแค้นในใจ โซฟีไนได้โยนคริสและคนอื่นๆ ไปยังสนามประลองให้พวกเขาต่อสู้กันเอง พร้อมกับเสียงระฆังดังขึ้น ก้อนหินใต้เท้าก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นอย่างรวดเร็วสร้างเป็นสนามแข่งเขาวงกต ชายหนุ่มตกใจพบว่ามีหนวดมืดคู่หนึ่งปรากฏอยู่เบื้องหลัง หนวดนั้นกำลังขยับในอากาศ ปล่อยสัญญาณอันตรายออกมา และมันก็คือเสือไนท์ที่ทำให้ผู้คนหวาดกลัว มันไม่เพียงแต่มีการรับรู้กลิ่นที่ไวและเร็ว แต่มันยังสามารถฉายภาพโฮโลแกรมที่สมจริงเพื่อหลอกเหยื่อ ชายชราจากเผ่าพูดแคระถูกหลอกด้วยสิ่งนี้ ทักษะนี้ทำให้เขาหลงและเสียชีวิต ทีมไม่ทันได้คิดรีบหนีเอาชีวิตรอด พวกเขาต้องผ่านเขาวงกตก่อนที่จะถูกสัตว์ประหลาดกิน แต่เขาวงกตนี้ไม่ใช่เขาวงกตธรรมดา มันจะลดแถวสุดท้ายลงเมื่อเสียงกลองดังขึ้น ทำให้พื้นที่หลบหนีของผู้เข้าแข่งขันแคบลง นอกจากนี้ ในเขาวงกตยังมีหีบสมบัติที่น่าประหลาดใจหลายใบ แต่การเก็บหีบสมบัติต้องดูโชค บางใบมีอาวุธเพื่อใช้จัดการกับเสือไนท์บางใบมีสัตว์ประหลาดที่ดุร้ายอยู่ข้างใน โดลิกโชคดีมากได้ดาบยาวมา แต่ฮอเจอร์กลับโชคไม่ดีเช่นนั้น เธอเผชิญหน้ากับปีศาจกล่องที่มีเขี้ยวแหลมเต็มปาก มันเคลื่อนที่ด้วยลิ้น จะไม่หยุดจนกว่าจะได้กินเนื้อคน ถึงฮอเจอร์จะแข็งแกร่งมาก แต่ก็ขาดประสบการณ์ในการจัดการกับสิ่งนี้ ในไม่ช้าก็ถูกบังคับจนถึงทางตัน ในช่วงวิกฤตดูลิกก็ฟันลิ้นของปีศาจกล่องด้วยดาบและช่วยฮอเจอร์ได้สำเร็จ ทั้งคู่จากไปและยังคงค้นหาทางออกจากเขาวงกต ในที่สุดก็พบสถานที่ที่คล้ายทางออก แต่ถูกชายที่อยู่ข้างหลังแย่งไปก่อน แต่จริง ๆ แล้วนี่เป็นกับดักเจลลี่ อุณหภูมิสูงมาก จะค่อยๆละลายสิ่งใดก็ตามที่เข้าไปข้างใน ดูลิกสูดหายใจเข้าลึก และดึงมือที่เข้าไปในเจลลี่กลับมาอย่างแรง แหวนปราบเวทมนต์ถูกถอดออกพอดี ไม่มีการควบคุมจากแหวน ดูลิกสามารถใช้เวทมนต์ได้อย่างอิสระแล้ว อีกด้านหนึ่งเอ็ดและไซมอนกำลังค้นหาสองคน แต่ไม่คาดคิดว่าจะเจอกับเสือพญานาค เสือพญานาคค่อยๆเข้ามาใกล้ จนกระทั่งทำให้เหยื่อถูกขับเข้าไปในมุม เอ็ดตกใจอย่างสิ้นหวัง ไม่ได้สังเกตเลยว่าเสือพญานาคที่อยู่ตรงหน้าเป็นเพียงภาพลวงตา ตัวจริงอยู่ทางด้านซ้ายของเขา ตัวจริงและภาพลวงตาเข้ามาหาเอ็ดพร้อมกัน พวกมันรอที่จะได้ลิ้มลองอาหารอร่อย ในช่วงเวลาที่เป็นอันตรายฮอนกา ได้ฝ่าภาพลวงตาออกมาและช่วยเอ็ดไว้ เสือพญานาคพลาดแต่กลับโกรธมากขึ้น ทีมเห็นเช่นนั้นจึงวิ่งเร็วขึ้น ในที่สุดก็วิ่งมาถึงกรงที่ต้องผ่าน เพียงแค่เข้าไปพวกเขาก็จะปลอดภัย แต่ในขณะที่เปิดประตูกรงเอ็ดลังเล เขารู้ว่าหลังจากเข้าไปในกรงจะมีความท้าทายใหม่ จนกว่าจะแข่งขันจนเหลือผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายจึงจะจบ ถ้าทำแบบนี้ต่อไปก็ไม่ไหว พวกเขาต้องหาวิธีอื่น ในขณะนั้นดูริกก็เกิดความคิดขึ้นมา เธอนึกถึงเจลขนมหวานที่อยู่ในแถวสุดท้าย เพียงแค่กระโดดเข้าไปในนั้นเมื่อเสียงระฆังดัง ก็จะสามารถตามมันเข้าไปในอุโมงค์ใต้ดิน อยู่ข้างในแค่ไม่กี่วินาทีก็ไม่ถึงกับละลาย พูดจบเธอก็พาสามคนไปที่เจลขนมหวาน ตอนนี้ก็แค่รอให้เสียงระฆังดัง ไม่คาดคิดว่าที่มาถึงก่อนคืองูเสือ งูเสือพุ่งเข้าหาพวกเขาราวกับฟ้าผ่า พวกเขาตื่นเต้นจนแทบจะขาดใจ แต่ตอนนี้ก็ต้องเชื่อใจดูริก ขณะที่งูเสือกำลังจะได้กินอิ่มเสียงระฆังก็ดังขึ้นในที่สุด สี่คนรีบกระโดดเข้าไปในเจลขนมหวาน ดูริกไม่ลืมที่จะเปิดทางออกให้ตัวเอง เจลขนมหวานตกลงทันที สามคนเหมือนกับนางแบบในห้างสรรพสินค้าไม่ขยับเขยื้อนดูริกแปลงร่างเป็นงูตัวเล็กและลอดออกจากรูที่มือทำไว้จากนั้นรีบไปช่วยเพื่อนที่ถูกเจลขนมหวานก่อนที่จะแยกออกให้ดึงพวกเขาทั้งหมดออกจากนั้นทีมก็เดินตามทางใต้ดินไปยังห้องเก็บของของฟูกิพบว่าข้างในมีสมบัติทั้งหมดถูกย้ายไปยังเรือลำเล็กรวมถึงเหรียญคืนชีพด้วยทีมได้โจรกรรมเรือลำเล็กและรอการมาของฟูกิชั่วขณะต่อมาฟูกินำคิราที่ไม่รู้เรื่องอะไรเตรียมหนีเอ็ดบอกกับฟูกิว่าเขามีแผนที่จะฆ่าแจ้งเรื่องนี้ให้ลูกสาวทราบเห็นได้ชัดว่าสถานการณ์ถูกเปิดเผยฟูกิที่บ้าคลั่งถึงขนาดใช้ชีวิตของคิราเป็นเครื่องมือข่มขู่ลงจากเรือของฉันไปเอ็ดรู้สึกตึงเครียดในใจจึงต้องทำตามที่ฟูกิพูดฟูกิสังเกตเห็นและยิ้มอย่างพอใจเขาบอกว่าเขาจะนำสมบัติทั้งหมดไปแต่เขาชัดเจนว่ามองข้ามการมีอยู่ของฮอนจาฮอนจาจับมันฝรั่งขึ้นมาและใช้พลังเทพมันฝรั่งพุ่งออกไปในเส้นโค้งที่สวยงามตรงไปที่ตาของฟูกิคิราใช้โอกาสนี้กลับไปอยู่ในอ้อมกอดของพ่อแต่หลายคนยังไม่ทันได้ดีใจก็เห็นว่าบนเวทีงานกีฬาเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันชัดเจนว่าแม่มดชุดแดงได้เริ่มใช้เวทต้องห้ามแล้วสิบนาทีก่อนเมื่อแม่มดเห็นว่าเวลานั้นเหมาะสมแล้วจึงเริ่มดำเนินการตามแผนเธอหยิบแตรเรียกความตายออกมาและเริ่มสวดคาถาโบราณอย่างไม่หยุดหย่อนผ่านไปครู่หนึ่งหนวดมืดมิดนับไม่ถ้วนตกลงมาจากฟ้าเห็นได้ชัดว่าเวทต้องห้ามกำลังจะเสร็จสมบูรณ์แม่มดไม่สนใจสายตาตกใจของพวกขุนนางเธอเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเซลล์ชุดแดงจากนั้นเธอก็บินขึ้นไปบนอากาศยกแตรขึ้นสูงเข้าใกล้หนวดหนวดเข้าไปในแตรทันทีและกลายเป็นกลุ่มหมอกสีแดงเข้มหมอกสีแดงนี้มีความร้ายแรงมากเพียงสัมผัสก็จะถูกดูดเอาจิตสำนึกออกไปกลายเป็นซากศพเดินได้สุดท้ายกลายเป็นหนึ่งในทหารตายสีแดงเห็นได้ชัดว่าหมอกสีแดงกำลังจะกระจายไปทั่วทั้งงานทีมงานรีบกลับไปช่วยชีวิตที่ไร้เดียงสาเหล่านั้นไซมอนปลอดประตูส่งสองบานบานหนึ่งตั้งอยู่ในโกดังเรือเล็กที่ฟูกิอีกบานหนึ่งนำไปสู่อากาศเหนือสถานที่จัดงานสมบัติในห้องเรือถูกส่งผ่านประตูไปยังบอลลูนเกิดเป็นฝนของสมบัติผู้ชมเชื่อว่ามันเป็นฟูกิจริงๆความประหลาดใจที่สัญญาไว้ในพิธีเปิดพวกเขาต่างรีบตามสมบัติไปในความยุ่งเหยิงเอ็ดให้ลูกสาวใช้สร้อยคอที่ทำให้มองไม่เห็นซ่อนตัวให้ดีเขาต้องไปหยุดแม่มดไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ขณะนั้นแม่มดเพิ่งใช้เวทมนต์ใหญ่เสร็จขณะที่เธอกำลังเตรียมต้อนรับกองทัพนักฆ่าของเธอกลับพบว่าสถานที่จัดงานว่างเปล่าสีหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นมืดมนในทันทีเธอต้องการให้ทีมงานต้องจ่ายราคาดังนั้นแม่มดจึงยกมือขึ้นพูดคาถาเบาๆเรียกลูกไฟยักษ์ย้ายมาลูกไฟในอากาศเปลี่ยนเป็นสามลูกอย่างรวดเร็วรีบวิ่งไปยังทีมขณะที่ทีมกำลังดีใจที่ลูกไฟพลาดเป้าลูกไฟอีกลูกพุ่งเข้ามาซีมอนรีบใช้เวทมนต์ป้องกันเพื่อป้องกันการโจมตีจากนั้นโดลิกก็แปลงร่างเป็นนกฮูกมีลากแม่มดจากอากาศลงสู่พื้นเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามมีจำนวนมากแม่มดใช้เวทมนต์ปลุกมังกรหินให้มาช่วยมังกรหินมีขนาดใหญ่และมีหินแข็งหุ้มรอบตัวแค่เห็นก็รู้ว่ายากที่จะจัดการความรบของฮอนก้าและเวทมนต์ของซีมอนไม่ได้ผลมีเพียงโดลิกที่แปลงร่างแล้วเท่านั้นที่สามารถสู้ได้แต่โดลิกชัดเจนว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมังกรหินมังกรหินใช้หางฟาดเธอให้กลับมาเป็นรูปเดิมจากนั้นก็หันไปมองเอ็ดที่ไม่มีอาวุธขณะที่เอ็ดกำลังจะเผชิญหน้ากับคำพูดที่ร้ายแรงโดลิกหยิบถุงเครื่องเทศขึ้นมาและยิงไปที่แม่มดอย่างรวดเร็วทำให้การใช้เวทมนต์ของเธอหยุดชะงักมังกรหินจึงกลับไปเป็นรูปปั้นอีกครั้งเอ็ดยังได้ชีวิตกลับคืนมาอีกครั้งอย่างไรก็ตามการต่อสู้ยังไม่จบสิ้นแม่มดใช้มือเลือดขนาดยักษ์ย้ายไล่ล่าอาริกในช่วงเวลาสำคัญไซมอนเรียกมือหินออกมาต่อสู้กับมันมือยักษ์ทั้งสองกำลังแข่งขันแรงมือกันอย่างต่อเนื่องสุดท้ายจบลงด้วยการที่แม่มดชนะขณะที่แม่มดกำลังมีชัยเอ็ดก็เริ่มโจมตีอย่างเงียบๆหลังจากนั้นทั้งสี่คนก็เข้ามาร่วมกันต่อสู้กับแม่มดพวกเขาประสานงานกันได้อย่างลงตัวแม่มดโดนตบไปหลายครั้งเธอรู้ว่าถ้าทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้ดังนั้นเธอจึงใช้ท่าไม้ตายสุดท้ายเวทมนต์หยุดเวลาทุกสิ่งทุกอย่างที่เวทมนต์ไปถึงหยุดนิ่งเมื่อเห็นทุกคนถูกปิดกั้นแม่มดก็เผยรอยยิ้มที่พอใจ เธอเดินช้าๆเข้ามาหาเอ็ดปล่อยให้พลังความมืดกัดกินร่างกาย กลายเป็นรูปลักษณ์ที่น่ากลัว แต่ในขณะที่เธอกำลังพูดจาโอ้อวดกับเอ็ด เอ็ดก็ขยับตัวทันที เขาอดไม่ได้ที่จะบ่นว่าคำพูดของแม่มดนั้นน่าขยะแขยงจริงๆ ที่แท้ไซมอนได้แข็งแกร่งขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้ว สามารถทำลายเวทมนต์หยุดเวลาได้อย่างง่ายดาย มีคนไม่กี่คนที่หยุดการเคลื่อนไหว โดยจงใจเพื่อดึงดูดความสนใจของแม่มด ก็เพื่อให้คิดที่ซ่อนตัวอยู่ ดึงสร้อยข้อมือหยุดเวทมนต์ใส่เธอ ตอนนี้แม่มดไม่สามารถใช้เวทมนต์ใดๆได้ ต้องปล่อยให้โดลิกชำแหละ โดลิกตีแม่มดเหมือนตุ๊กตาเล่น โลคีกล่าว ใช่ ก็คือความรู้สึกแบบนี้ ฉันรู้สึกอย่างลึกซึ้ง จนถึงตอนนี้ ความล้มเหลวของแม่มดกลายเป็นเรื่องที่แน่นอนแล้ว สนามรบก็กลับคืนสู่ความสงบ ทีมแสดงรอยยิ้มที่หาได้ยาก แต่เมื่อหันไปก็พบว่าโฮนจาได้รับบาดเจ็บสาหัส ใกล้จะไม่ไหวแล้ว มีดนั้นคือที่เหลือจากการต่อสู้กับแม่มด แต่ถึงอย่างนั้นโฮนจายังทำตัวให้สงบ เธอบอกทุกคนว่าอย่ากังวล ตายไปเหมือนฮีโร่ ทุกคนควรจะรู้สึกภูมิใจในตัวเธอ พูดจบฮอนจาก็ปิดตาลง เอ็ดและคิราเศร้ามาก ที่ใช้ชีวิตอยู่กับฮอนจา ปีเหล่านี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ การอยู่เคียงข้างของเธอมีค่าเกินกว่าจะบรรยายสำหรับทั้งสองคน ถึงแม้จะไม่ใช่แม่แท้ๆของคิราแต่ ก็ยังคงปกป้องเธอเหมือนคนในครอบครัว ในขณะที่ความเศร้าปกคลุมมีแมลงปอสีฟ้าบินมา เอ็ดตกใจ เขาเคยเห็นแมลงปอตัวนี้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งครั้ง สมัยที่คิรายังไม่เกิดแมลงปอเคยปรากฏในห้องของพวกเขา ภรรยาเปิดหน้าต่างปล่อยมันออกไป สิ่งที่จับไม่ได้ ปล่อยให้มันบินไปเถอะ ในวันที่ภรรยาจากไปแมลงปอก็อยู่ที่นั่น แม้แต่ระหว่างทางไปค้นหาเหล็กกันกระแทกมันก็มีเงาของมันอยู่ ตอนนี้มันปรากฏขึ้นอีกครั้ง เอ็ดจึงเข้าใจทันทีถึงประโยคที่ภรรยาพูด สิ่งที่จับไม่ได้ก็ให้ปล่อยมันไป คนไม่สามารถจมอยู่กับอดีตได้ตลอดเวลา อย่ายึดติดกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว แทนที่จะยึดติดกับอดีตให้ปัจจุบันดีกว่า รักษาความรักและความหวังที่อยู่รอบตัว ในที่สุดพ่อและลูกสาวตัดสินใจใช้การฟื้นคืนชีพกับฮอนจา ขณะที่การฟื้นคืนชีพหายไป ฮอนจากลับมาสู่โลกนี้อีกครั้ง ทุกคนได้พบกับจุดจบที่ดี ทีมได้รับรางวัลจากการช่วยเหลือประชาชนตลอดทั้งเรื่อง บ้านของเผ่าพันธุ์เอลก็ได้รับการปกป้องอย่างเป็นทางการ ส่วนฟูกิจ จบของเขาไม่ได้เป็นเรื่องน่าแปลกใจ เขาเจอกับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ระหว่างการหลบหนี ถูกอีกฝ่ายส่งเข้าไปในคุกที่แน่นหนา ฟูกิจพยายามเลียนแบบวิธีการหลบหนีจากคุกของเอดและฮอนจา ใช้คนที่มีปีกหนีออกมา แต่ไม่รู้ว่ามีบทเรียนจากคนก่อน คุกได้เตรียมการป้องกันไว้ก่อนแล้ว Easter egg ในตอนจบคือศพหมายเลขห้าที่ถูกลืม สวัสดี มีใครถามฉันได้ไหม
Another question?
จนถึงที่นี้ วิดีโอนี้ก็จบลงแล้ว ขอบคุณที่คุณอดทนดู หนีออกมา แต่ไม่รู้ว่ามีบทเรียนจากคนก่อน คุกได้เตรียม Easter egg ในตอนจบคือศพหมายเลขห้าที่ถูกลืม สวัสดี